สบายดี
สวัสดีครับ กำนันยำปูกับหลานน้อยครับผมพร้อมกับ
มินตรา
มินตาสาวลาวนะครับผมอ่าก็ มื้อเช้านะครับ เช้ามื้อนี้ครับเช้าวันที่สิบสองนะครับสิบสองมื้อนี้วันแม่นี่ครับน้องมินตาเฮ็ดอันนี้ทุกกินนะครับ
แกงเห็ด
แกงเฮ็ดแล้วก็ป่นปลานะครับแกงเฮ็ดแล้วก็ป่นปลาป่นปลาใส่มะเขือนะครับ ครับ
มื้อนี้กินข้าวผู้เดียว <laughs>
<laughs> กินข้าวผู้เดียวกำนันยำไปวัดมานะครับเพิ่งไปวัดกับมากอะตอนเนี้ยมันก็สายสายสายนะครับเก้าโมงครึ่งนะครับก็เลยมามากินข้าวกินข้าวคนเดียวแต่น้องมินตาก็มานั่งเป็นหมู่คือเก่านะครับผมก็บอกว่ากินก้อนเราเด้อถ้าถ้านั่นคือกินก้อนเลยนะเนาะ มาจวดกันเลยครับ แกงเฮ็ดนี่เห็นบ่น้ำข้นๆนะครับแกงเห็ดน้ำข้นๆน้ำยานางน้ำยานางหมักบวบหมักอื้ออิหยังต่างๆนี่เพิ่นเพิ่นจะ
ใช้น้ำยานาง
ใส่กันมาเรียบร้อยนะครับที่ห่อละห้าสิบบาท อืม
ให้กินข้าวอ่อนมื้อนี้
<laughs> ข้าวแข็งข้าวแข็งข้าวแข็งมัน แล้วไปซื้อข้าวอ่อนมากินแล้วนะครับคันบ่กินก็เสียดายมัน อันนี้ป่นป่นปลาป่นปลานิ่นนะครับ ป่นปลานิ่นข้นๆสามชิ้นนะครับ บ่ได้ซื้อเป็นตัวมันนี่ซื้อเป็น ซื้อเป็นชิ้นมาเนาะมันจะได้ได้เนื้อๆแล้วเนาะบ่ต้องมีขาอัน
แม่น
บ่ต้องมีหัว
อืม
แต่ต่อกิโลมันอาจจะแพงกว่าซื้อเป็นตัว
แม่นแล้ว
ไปถ่ายถ่ายคลิปภารกิจนะครับไปวัดก็เลยได้ถ่ายคลิปภารกิจของวันแม่นะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องนะครับ ฟังพระเทศน์ยาวๆในจบกันเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งเนาะ หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งวันแม่ก็ได้ มินตาได้งานเฮ็ดแล้วครับ มินตาได้งานเฮ็ดแล้ว งานบ่ได้อยู่ไกลบ้านเฮาหรอกงานอยู่ที่ร้านร้านเนี่ยอยู่หลังบ้านเฮานี่ครับอยู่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 คนละ ฝั่งอยู่ฝั่งนั้นนี่ครับเดี๋ยวเห็นกันอยู่นี่ นี่เขาเจ้าคุยกันยังได้ยินอยู่นะครับร้านยูดีเซลมันนี่ครับ ช่วงนี้ก็สิไปช่วงช่วงนี้ก็สิไปซอยงานก่อน ไปซอยงานไปเข้าครัวนะครับเข้าครัวไปแม่ครัวไปหยัง จัดแจงเตรียมหยังซอยเพิ่นละสักสามวันเข้าเที่ยงเลิกสามทุ่มนะครับ แม่งได้ดีใจบ่ได้เฮ็ดงาน
บ่รู้ <laughs>
<laughs> บ่รู้อีกแล้ว <laughs> เป็นจริงจริง
ย้าน ย้านเขาบอกเขาบอกเฮ็ดหยังบ่รู้เขาเว้าหยังบ่รู้อะ
เขาเว้าเว้าเว้าไทยก็รู้ดอกเว้านี่อ้าวทำอันนี้นะเอ่อปอกหอมปอกหอมเด้อปอกหอมใส่นี่จัดผักใส่นี่จั่งซี้
อืม
เอาไปทดลองงาน มีอะไรเท่าไหร่ก็ทำตามความสามารถของตัวเอง ทุ่มทั้งหมด เฮ็ดงานบ่ต้องกลัวเมื่อยบ่ต้องกลัวย้าน ทุกคนเขาทำได้
เขาสิเว้าหยังนะเราบ่รู้นะ
เอ้า ชื่อมันแม่นบ่
อืมชื่อมันแหละ
เออชื่อชื่อมันก็เขาเจ้าสิพาเฮ็ดดอก ใหม่ใหม่เขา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 สิบ่อั่น บ่ให้ปล่อยให้เฮ็ดเดะเขาต้องพาเฮ็ด อย่างน้อยน้อยเขาพาทำก่อนแล้วก็เราก็เฮ็ดคือเขา
อืม แม่น
เฮ็ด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 ไปเรื่อยเรื่อยทำหน้าที่
ตอนนั้น ตอนนั้นเฮ็ดเฮ็ดอยู่เวียงเนาะเฮ็ดนำคนจีนเด้
อืม อืมโอ้เขาเจ้าเว้า
บางเออ
ฟังภาษาบ่รู้เรื่อง
บ่แม่นมันก็มีคนลาวคือกันแบบว่า
อืม
คนจีนหั้นแหละเป็นพ่อครัวนะ
อืม
แล้วเพิ่นก็เว้าบ่รู้
บ่รู้ว่าเพิ่นสั่งอิหยัง
เออเพิ่นก็ชี้เอามือชี้เอา
โอ้โฮ โอ้นั่นก็ถือว่าลำบากอยู่ อันนี้เราภาษาไทยกับภาษาลาว มันอ่าฟังฟังกันรู้เรื่องอยู่แล้วเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกันเนาะ
อืม
ก็ช่วงทดลองงานก่อนวันทดลองงานก็คือ อ่าในช่วงที่ คนงานเขาเจ้าอาจจะลาก็สิไปเป็นเป็นเอ่อตัวเสริมช่วยช่วยเสริมให้เขาเจ้า เพราะว่า ธรรมดาแหล้วเนาะอ่าคนงานหม้องใดถ้า ถ้าสิรับเพิ่มเกินอัตรามันก็บ่แม่นเนาะครับถ้าถ้าคนงานขาดลาจั่งซี้ก็ เราก็เป็นตัวตัว spare นะครับเป็นตัวเสริมเขาเจ้า ถ้าเขาเจ้าขาดอีหลีแล้วก็จะเป็นพนักงานตัวจริงนะครับพนักงานตัวจริงก็ หยุดทุกวันพุธนะครับ มีมีวันหยุด ส่วน งาน สตูดิโอนะครับก็ มื้อนี้ก็รอบ บ่ายโมงนะครับนัดนัดลูกค้าไว้บ่ายโมง ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญนี่ครับพี่น้อง เพิ่นบ่ถิ้มบ่ปาเราเนาะ จั่งใดก็บ่ถิ้มบ่ปาเราก็ยังพอมีรายได้จุนเจืออ่าใช้จ่าย อั่น ไปได้แต่ละมื้อเนาะครับ
จางบ่แกงเห็ดน่ะ
บ่บ่จาง
แตงโมว่ามันจางหน่อยหนึ่ง
<laughs> แสดงว่าแตงโมกินกินเข้มเติบ
อืม
มื้อนี้น้องน้องมานอนนำนะครับเห็นเห็นแวบๆที่ย่างผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็บ่ มานอนมานอนนำคืนหนึ่งนะครับมื้อแลงก็สิกลับ กลับไปถ่ายงานต่อ มื้อนี้กองถ่ายกองถ่ายเพิ่นพักนะครับกองถ่ายหยุดคือกัน พากันไปทำภารกิจทำบุญทำหยังกันประมาณนั้นเนาะ อ่า สำหรับเรื่องช่องของมินตาสาวลาวนะครับผม
เขาว่างงเลยบางเห็นเห็นมีคอ่มเมนต์สามคอมเมนต์ก็เลยเข้าบ่ได้
อา <laughs> ก็ผมสิเว้าสู่ฟังสิเด้อเรื่องช่องของมินตาสาวลาว
เขาว่างงงึด
ที่จริงก็คือ
งึดหลายว่าหยังนะ
มันเป็นช่องของ ยายโตนั่นล่ะ นะครับพี่น้อง มันเป็นช่องของยายโตช่องเก่าของยายโต แล้วที่นี่ หลังจากเจ้าของช่องเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยมาให้ลูกนะครับมาให้ลูกเฮ็ดก็รู้สึกว่าจะได้สักประมาณจัก สามสิบกว่าคลิปนี่ล่ะ เรา ในแซกนะครับในแซก มาเปลี่ยนชื่อเป็น อ่านายแซก อันลูกยายโตคนอุดรนั่นนะครับ เขาก็เซาเซาเฮ็ดนะครับบ่บ่บ่ดำเนินการต่อไปประมาณสักสามเดือนกว่านะครับสามเดือนกว่าที่ปล่อยให้ช่องว่างไป แล้วก็มีคอมเมนต์เพิ่นก็เลยมาสะกิดผมผมก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมาได้เพิ่นว่าเอ๊ะช่องของอ่านายหนวดในหยังน่ะ ช่องของนายหนวดถ้าบ่เฮ็ดหยังต่อก็เฮ็ดเป็นให้ ไอ้น้องมินตาดำเนินการต่อมันก็สิบ่เป็นประโยชน์กว่าที่ปล่อยถิ้มไว้ซื่อๆบ่ว่าซั่น ผมก็ละเออมามาคิดตามนะครับผมมาคิดตาม แม่น
เห็นคอมเมนต์สามคอมเมนต์เขาว่า
<laughs> ก็ก็
อิหยังวะ
ก็
ติดตามอิหยังวะงึดงึดหลายแม่นหยัง
ติเออก็ ข่อยมาติดตามตั้งแต่ตอนใดว่าซั่นเนี่ยก็คือเป็นช่องเก่าแล้วครับพี่น้องเป็นช่องเก่าแต่ว่าเปลี่ยนชื่อซื่อๆเด้อ คงจะเข้าใจตามนี้ ก็ดีกว่าว่าสิให้ช่องช่องมันอ่า เป็นช่องมันอ่า ว่างเปล่าไปซื่อๆ ส่วนคลิปของยายโตคนอุดรหรือว่าคลิปในช่องนี้ผมโหลดไว้ทุกคลิปแล้วเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ไว้อย่างดีนะครับ ผมผมบ่ได้ปล่อยถิ่มเด้ช่วงนี้ผมบ่ได้ปล่อยถิ่มคือคลิปทุกคลิปเนี่ยตั้งแต่คลิปแรกจน ฮอดคลิปสุดท้าย ผมโหลดไว้ทั้งหมดนะครับ ผมก็กันไว้คือกันผมบ่แม่นแต่ลงลง YouTube อย่างเดียวแล้วก็ปล่อยถิ่มเด้ ถ้า YouTube ปิดช่องหรือว่า YouTube มีปัญหาอย่างต่างๆคลิปทุกคลิปผมยังมีเบิ่งนะครับผม ลงทุนซื้อฮาร์ดดิสก์ลูกละ สองพัน กว่าบาท อ่า สองเทราไบต์จังซี้ ผมเก็บได้ตลอดทั้งตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดคลิปสุดท้ายเลยนะครับ พี่น้องก็ เข้าใจผมตามนี้เนาะก็บ่แม่นว่าเออคือจังให้มาเฮ็ดใส่ช่องเราจังซี้มันก็บ่แม่นเนาะจั่งใดเราเราก็บ่บ่บ่ได้เฮ็ดต่อแล้วขอให้ลูกลูกก็บ่เฮ็ดต่อ เขาขอ ใช้พื้นที่ส่วนนี้เนื้อที่ส่วนนี้มาทำเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อว่าให้น้องเขาได้มีพอมีรายได้นะครับก็บ่แม่นให้น้องดอกก็คือก็เฮานี่ล่ะก็รายได้ของไทเฮานี่ล่ะนะครับรายได้ร่วมกันนะครับพี่น้อง ก็เลย ว่าสิให้เออมาเฮ็ดกับข้าวหรือว่าอิหยังกิจกรรม ต่างๆของทางน้องที่จะ อ่าคอย พาพาถ่ายพาทำไป คลิปบ่ทันได้ดีดอกเว้าก็บ่ทันได้เป็นเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้คล่องดอก บ่คือผู้เพิ่นมืออาชีพนะครับก็ขออภัยสำหรับมืออาชีพที่เพิ่นเฮ็ดว่าโอ้ มันคนละเรื่องนะครับผม ของเราขอเป็น ขอเป็นคลิปบ้านๆดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปบ้านๆเอาอยู่กันแบบบ้านๆแบบบ่ต้องจัดฉากบ่ต้องเฮ็ดหยังดีกว่าเนาะ มื้อนี้อยากกินอิหยังน้อมื้ออื่นเราสิกินหยังเราไปตลาดไปซื้อวัตถุดิบไว้ยามมื้อเช้าก็มาเฮ็ด มาเฮ็ดซะ ให้มินตาเฮ็ดนะครับครัวก็เป็นประมาณนี้ล่ะบ่บ่มีหยังหลายนะครับก็ คิดว่าก็จะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ อ่า ข้าวอิ่มแล้วเด้ครับ
โอ้ยกินมันหมดแหน่
<laughs> ข้าวเดือนนี้นะ <laughs> กินบ่เบิดว่าซั่นพุ่นน่ะ
อันนี้ข้าวอ่อนมันข้าวแข็งเด้
อ่อน โอ้อ่อนอ่อนข้าวอ่อนอ่อนดีแต่ว่าก็ราคามันก็แพงไปตามนั้นเนาะ
<laughs> อืม
ห้ากิโลก็เท่าใดเราซื้อร้อยกว่าบาทเนาะ ร้อยกว่าบาท
ร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยเจ็ดสิบเก้าบ่
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับข้าวข้าวที่เป็นถุงถุงที่ขายนำโลตัสนะครับ ข้าวที่แข็งๆน่ะที่
ข้าวมะลิ
นุ่ม ข้าวที่แข็งๆที่มาก็คือเป็นไปซื้อเป็นข้าวกิโลพ่อใบเตยไปซื้อจากร้านค้านะครับเขาก็ว่าข้าวหอมมะลิอย่างดีพุ่นล่ะคัดพิเศษพุ่นล่ะ กิโลละ สามสิบกว่าบาท สามห้าสิบห้าก็ ราคาประมาณเดียวกันนะครับสามห้าสิบห้าก็ถ้าอ่า สามสิบมันมันมันสามสิบอยู่แล้วนะครับประมาณร้อยห้าสิบบาทถ้าเพิ่มอีกเศร้าหนึ่งซื้อร้อยเจ็ดสิบบาทมันก็ได้กินดีกว่ากัน อืม
หมดเลย
บ่เลย <laughs>
<laughs>
กินข้าวเว้ากันมื้อนี้นะครับอ่าชี้แจงในเรื่องอ่า ช่องนะครับช่องของยายโตคนอุดรนั่นแหละครับคือเน้นๆก็ช่องยายโตคนอุดร เปลี่ยนชื่อไปสองครั้งนะครับเปลี่ยนชื่อ อ่าครั้งแรกก็เป็น นายแซคคนอุดรลูกยายโตคนอุดร ก็ได้ประมาณสามสิบคลิปนะครับลูกก็ว่างเว้นไปซะ สามเดือนกว่านะครับปล่อยทิ้งไว้ลาก็ยังบ่ไทยแน่เขาก็บ่ บ่ไทยเนาะครับก็ก็ สรุปแล้วก็คือบ่บ่ดำเนินการต่อนะครับบ่ดำเนินการต่อบ่มีความเคลื่อนไหวอิหยังต่างๆ <coughs> ผมก็เลยสงสารว่าตอนนี้ช่องมันก็ยังไปอยู่นะครับก็เลยมาเปลี่ยน ขออนุญาต เอฟ ซี ที่ฮักยายโตก็บ่แม่นว่าผมบ่ฮักนี่ผมฮักฮักยังฮักเหมือนเดิมแต่ในเวลาในสถานะอิหยังต่างๆมันก็เปลี่ยนไปเนาะ อ่าคือเราต้องอ่าเดินเดินไปตามตามที่เราจะใช้ชีวิตไปในแต่ละมื้อมันจะบ่คือกันเราสิย้อนคืนกับมื้อนี้ให้เหมือนกับอ่าสามปีหรือสี่ปีขึ้นหลังมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับคือเรามาถึงวันนี้แล้วแล้วเราก็ต้องทำวันนี้ให้มันดีที่สุดอิหยังสิเกิดก็พร้อมที่จะรับอันใดที่จะเป็นไปก็พร้อมที่จะเผชิญกับอ่าสิ่งที่มันจะเกิดมากับชีวิตของเราซึ่งมื้อนี้ผมมานั่งคู่กับอ่าน้องมินตานะครับผมมา นั่งคู่กับน้องมินตาแล้วก็จะดูแลกันไปผมดูแลเล่าแล้วดูแลผมนะ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาดูแลกันนะครับ ก็คงจะบ่มีปัญหาในด้านชีวิตคู่ถึงอายุเราจะแก่ เกินกันอยู่ยี่สิบกว่าปีนะครับ อายุเกินกันอยู่ยี่สิบกว่าปี ก็คงจะบ่มีปัญหานะครับในในด้านการใช้ชีวิตขอแต่ว่าเราเข้าใจกันนะครับ สองคนเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนั่นล่ะคือสิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับขอฝากพี่ฝากน้องติดตามในเถอะครับทุกช่องบ่ว่าสิเป็นช่องอ่าเพลงนะครับก็สิพยายาม ถึงจะห่างไปแน่ในการลงคลิปช่องเพลงช่องฮักข้ามของเนาะ ช่องฮักข้ามของ Channel นะครับแล้วก็ช่องอ่ามินตาสาวลาว Channel ช่องปู่กับหลานน้อย ปู่กับหลานน้อยนี่ก็คงก็คงจะ ยืนหยัดในการอ่า ใส่ชื่อช่องว่าปู่กับหลานน้อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หรือว่าผู้ใดที่มีความคิดเห็นอย่างใดแน่ว่าเออ คือมีมีอ่ามีผู้หนึ่งคอมเมนต์ว่าเออปู่กับหลานน้อยหลานน้อยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ทำไมถึงไม่เปลี่ยนชื่อเป็นอ่า อ่าปู่กับ ปู่กับมินตาประมาณนั้นน่ะ คำสั่งก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอ่า อ่า สองฝั่งโขงหรือประมาณอ่าฮักข้ามแดนฮักข้ามอิหยังประมาณนั้นน่ะหรือว่าเกี่ยวกับอ่าผู้เฒ่ากับผู้หนุ่มจั่งซี้นะครับก็ แต่ว่าผมคิดว่าจะยืนยืนที่ช่องของอ่า ปู่กับหลานน้อยไปก่อนนะครับผม เนาะ อันน้องมินตาก็ว่าดีสวัสดีครับผมปู่กับหลานน้อยครับผมอ่าหลานน้อยบ่อยู่มีแต่หลานใหญ่พุ่นเด้อ <laughs> <laughs> มีแต่หลานใหญ่ว่าซั่นอ่าตอนแรกเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าเอออันนี้เป็นชื่อช่องเนาะครับซึ่งเราก็ต้องเอ่ยถึงชื่อช่องว่าสวัสดีครับผมกำนันแย้มภูกับหลานน้อย <laughs> เอาประมาณนั้นเนาะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆที่ให้เกียรติติดตามสำหรับผู้ติดตามก็ติดตามไปเรื่อยๆอ่าตรวจอ่าเบิ่งว่าการใช้ชีวิตของผมจะดำเนินไปยังไงพ่อใหญ่นี่ครับนี่สิไปรอดบ่จังซี่นะครับผู้ที่ถ้าอ่าแสดงความยินดีก็เยอะผู้ที่ถ้าอันอ่าสมน้ำหน้าก็หลายเนาะครับผมก็ผมยอมรับได้ทุกสถานการณ์นะครับก็คือวันนี้ผมคิดว่าผมดีที่สุดแล้วนะผมทำดีที่สุดแล้วในสิ่งที่เรามีความสุขเนาะเฮาอ่าเฮ็ดทุกอย่างที่จะมีความสุขของแต่ละวันบ่ว่าบ่แม่นตั้งแต่ความสุขของผมเพียงฝ่ายเดียวก็ต้องให้น้องเขามีความสุขด้วยอยู่ด้วยกันกับแบบว่าอยู่ด้วยกันให้บ่แม่นว่าจำใจไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันเพราะว่ามาหาเงินนะครับลางคนก็ว่าเออสาวลาวจั่งใดเพิ่นก็เอาดอกผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เอาดอกเขามาหาเงินเนาะว่าถ้าเบิ่งกูสิถ้าเบิ่งว่าซั่นก็ก็ประมาณนั้นก็แล้วแต่ความรู้สึกนึกคิดของใครก็คือห้ามความรู้สึกความคิดเห็นของแต่ละคนบ่ได้นะครับหรือว่าเป็นจริงหรือบ่เป็นจริงนั่นก็พี่น้องก็ถ้าเบิ่งต่อไปว่าน้องรักจากใจหรือว่ารักด้วยเงินประมาณนี้แต่ผมมั่นใจว่าการที่เฮามาเจอกันไม่ใช่เพราะเหตุบังเอิญนะครับบ่แม่นเหตุบังเอิญอ่าพรหมลิขิตจึงทำให้เรามาเจอวาสนาจึงให้อ่าเฮามาเจอกันถ้าจากกันก็ด้วยอ่าหมดวาสนาอ่าถ้ามีอ่าอ่าอิหยังกันเนาะแล้วก็จะเฮ็ดให้มาเจอกันคือเก่านะครับที่คือจังพระเพิ่นเว้านะครับอ่ะเอาสำหรับมื้อนี้ก็หลายแล้วยาวแล้วสิบหกนาทีก็คงจะอ่าให้มินตาเตรียมตัวนะครับตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วจะเตรียมตัวไปไปทำงานวันแรกนะครับไปทำงานวันแรก
แปดโมงสิอยู่คนเดียวได้บ่
<laughs> เอ่อมื้อนี้ก็ว่าบ่ายโมงก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าเข้ามาก็จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับในการทำงานร่วมกับลูกค้านะครับผมอ่าก็อยู่ได้ก็บ่บ่ไกลกันครับก็คืออ่าอยู่หลังบ้านนี่เองนะครับคือที่ทำงานไม่ได้ไกลไม่ได้อ่าบ่ได้เอ่อขี่รถขี่ลาก็คือไปข้ามรั้วไปก็แม่นหม้องทำงานโลดนะครับผมอ้าวสำหรับมื้อนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนผมและน้องมินตราสาวลาว
อืม
Channel นะครับผมขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า
สบายด
สวัสดีี